นี่
สวัสดีเหรอติ
สวัสดีอ่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกับช่องอิสาน จ๊วดจ้ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาสอนปลาซิวจ้าพี่น้องมากับตุ้ยอิสาน จ๊วดจ้า
แม่สวัสดีอ่ะ
สวัสดีกล้องแม่แม่ สวัสดีท่านผู้ชมแม่
โอ้สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีท่านผู้ชมเด้อ
บ่ถนัดผมได้
<laughs>
เขียดน้อย
มีโอกาสได้เทีย
เบิ่งปลาซิวครับพี่น้อง โตอวบๆเลยครับ
กุ้งครับ
โอ้จัดดิบเลยบ่เฮีย
ดิบเลยครับกุ้งเต้นเดี๋ยวหากุ้งก่อนนี่กุ้งนี่
ดีรูปปุยจัดดิบเลยพี่น้องโอ้เห็ดแก้วมาพร้อมครับโอ้ผมยังครับ
โอ้
โอ้
ครับ
เพิ่นเตรียมเกี้ยวมาพร้อมพี่น้อง
นี่ครับกับกล้วยหน่อย
โอ้
โอ้
สุดยอดอีหลีป่ะ
เดี๋ยวจะกินปลาซิวดิบโชว์อยู่นี่ ได้มาวะนี่
โอ้แน่นอนเหรอวะ
ไอ้หอดสามมาพร้อมครับก็ต้อง ไปละ
ใส่ซ้อม
โอ้สักแง่ไปแล้วเหรอมึงก็
ตั้งเอาตัว
โอ้กุ้งนี่นะตัวหน่อย โอ้เป็นแต่เล็กตัวมั้งครับ กุ้งสวัสดกุ้งสวัสด
งงยอด
บ่ซิวเลย
นี่ปลาซิวสดเด้
สวัสด
ซิวสด ปลาซิวสด
เป็นไง กุ้งเขาหน่อย เนี่ยนะไปไหน
โอ้ปลาซิวเต้นครับผม
แซ่บว่ามันกุ้งมันตัวน้อย
โอ้อิหยังก็ปลาซิวช็อต
ปลาซิวสด
โอ้ปลาซิวสดพี่น้อง สดๆเลยครับผม เป็นยังไงครับ
แซ่บ
แซ่บ
เย็นหน่อย
<laughs> เด้อ
นายทำ ช่องกัมพูชาว่ามวน โอ้ยอิสาน จ๊วด เนี่ยสังเกตตากล้องดีๆครับ หนังไงครับหนังไง
โอ้บาทสองได้อยู่พี่น้อง
เนี่ยแผนกกินกุ้งดิบครับ
ปะเนี่ยกินดิบ
แผนกกินกุ้ง โอ้ เฮีย
หวานใจช่วยละที
เฮียแบบสดสดสดกว่านี้ก็ ลงไปกินในน้ำ สดสดได้ดินเดียวๆเลย
ขาดแต่น้ำแก่ข้าวพี่น้อง
แต่ว่าบ่ข้าวหรอก กินเบรกเดียว
เด็ดวะ
แซ่บ
กุ้งช็อตนั่นวะ
กุ้งลอยน้ำครับ แซ่บแซ่บครับ ครับ FC ร่างดีรูปปูก็เขามาเบิ่งได้เด้อ
ได้กบ3ตัวแล้วครับผม
สาวนี่กุ้งเต็มเลยเหรอมึง